ใส่แต่ขี้ไก่ของเฮามันก็ร่วนซุยแล้วเนาะจ้ะ มันก็งามแล้วจ้ะ เทคนิคก็คือดูแลค่ะ ดูแลที่ใส่ใจค่ะ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาใส่ใจ ดูแลว่าจะมีบ้งมีหยังมากินมาหยังบ่ น้ำเฮาก็ต้องพอเพียงค่ะ ทุกอย่างเฮาก็ต้องดูแลจ้ะ บ่ถึงว่าสิมาฉีดยามันดอกจ้ะ ผักเฮ็ดง่ายๆ จ้ะ สวัสดีค่ะ แม่วิไล จันทเก อยู่หมู่บ้านอีเหลียนค่ะ หมู่ 5 ตำบลหนองขวัญขวาง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีจ้า แม่ไลจ้า <laughs> เริ่มแรกจ้า เริ่มแรกๆ แม่ก็มาหัดปลูกนะจ้า เพราะว่ามีน้ำในคลองแม่ก็มาปลูกผักนะจ้า ปลูกก็ปลูกน้อยๆ เล็กๆ นะจ้า ที่นี่ก็ได้แบ่งปันเนาะค่ะ เพื่อนบ้าน ก็ต่อมาอีกค่ะ ก็เลยเฮ็ดหลายมาเนาะจ้า ก็เลยตามทุกท้องตลาดเนาะ ตามท้องตลาดอยู่ชุมชนบ้านเฮา บ้านอีเหลียนของเฮาล่ะจ้า ก็เริ่มส่งจ้า ส่งต่อไปต่อไป ต่อมาก็เลยมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นไปเนาะค่ะ ผักไอ้ปลอดสารเนาะจ้าเนาะ ส่วนเมล็ดพันธุ์เนาะจ้า ก็เอามาจากตามที่ร้านเกษตรเพิ่นจำหน่ายจ้า ก็สั่งมาเนาะจ้า คือเราต้องการพันธุ์ใดเฮาก็เลือกพันธุ์นั้นมาปลูกจ้ะ นี่แม่ปลูกอยู่เดี๋ยวนี้เนาะจ้า ก็มีผักชีหอม คะน้า แล้วก็กวางตุ้งเนาะจ้า กำลังจะปลูกอีกชุดที่สองเนาะจ้า แล้วก็มะเขือ แล้วก็ขึ้นฉ่ายจ้า กำลังเริ่มลงจ้า หลังจากเฮาเก็บเกี่ยวทำนาแล้ว เฮาก็มาไถจ้า ไถพรวนดิน บาดทีนี้เฮาก็เอาขี้ไก่นะจ้า มาหว่านปั่นตากแดด แล้วก็ยกร่องจ้า เอาคาดกวาดกวาดเนาะค่ะ เฮาก็เอาอันผักเฮานี่แหละจ้า หว่านลงจ้า หว่านลงประมาณ 15 มื้อเนาะจ้า ก็พอก็ขายท้องตลาดได้จ้า เฮาก็มาแบ่งออกเนาะจ้า ที่มันถี่ เฮาก็มาแบ่งออก แบ่งออกให้มันพอดี แล้วเฮาก็เก็บได้ประมาณ 1 เดือนจ้า ระบบน้ำแม่ปั่นสปริงเกอร์ขึ้นมาจ้า เฮาก็มานั่งเบิ่งเนาะจ้า หม่องใดสปริงเกอร์มันบ่ถึงเนาะจ้า เฮาก็เอาบัวไล่น้ำอีกเทื่อหนึ่งจ้า ใส่แต่ขี้ไก่ของเฮามันก็ร่วนซุยแล้วเนาะจ้า มันก็งามแล้วจ้า เทคนิคก็คือดูแลค่ะ ดูแลที่ใส่ใจค่ะ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาใส่ใจ ดูแลว่าจะมีบ้งมีหยังมากินมาหยังบ่ น้ำเฮาก็ต้องพอเพียงค่ะ ทุกอย่างเฮาก็ต้องดูแลจ้า บ่ถึงว่าสิมาฉีดยามันดอกจ้า ผักเฮ็ดง่ายๆ จ้า ถ้ารดน้ำจ้า ดูแลให้ถูกต้อง แม่ไลสิรดตอนเช้า ตอนกลางวัน ตอนเย็นค่ะ ช่องทางที่ขายตอนแรกๆ ก็ไปขอฝากขายในชุมชนเพิ่นเนาะจ้า เพิ่นก็เห็นว่าผักแม่น่ะ อันแซ่บกรอบเนาะจ้า เพิ่นก็สั่งจ้า สั่งแม่ก็ส่งประจำจ้า ตลาด แล้วก็ตลาดนัด แล้วก็ตลาดไทยสิริจ้า รายได้ก็บ่หลายดอกจ้า แต่ว่าก็มื้อละ 300 จ้า มื้อได้หลายก็มื้อละ 500 จ้า ก็ได้ทุกมื้อละจ้า เปิดอันศูนย์เรียนรู้อยู่พิกัดเนาะจ้า อยู่แหนแดงอุดรจ้า บ้านอีเหลียน หมู่ 5 ตำบลหนองขวัญขวาง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีจ้า เฮาก็ใจฮักเด้อจ้า จั่งปลูกได้เนาะค่ะ ใจฮักแล้วก็ใส่ใจจ้า สนใจก็ติดต่อมาหาแม่ไลได้เนาะจ้า เบอร์โทร 080 737 6087 จ้า เบอร์โทรแม่ไลเด้อจ้า จ้า สวัสดีจ้า